ดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ เรามาทำ น่องไก่ทอดกรอบกันนะคะ ส่วนผสมเราก็จะมี แป้งทอดกรอบ น้ำตาล นะคะพริกไทยดำ น้ำปลา ซอสหอยนางรม แล้วก็ชูรส รสดีนะคะ รสดีรสไก่ก็ได้นะคะ แล้วก็นำไปหมักใส่ตู้เย็นไว้ คลุกเคล้ากับแป้งแป้งทอดกรอบนะคะ แป้งทอดกรอบเพื่อที่จะทำให้ไก่ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ท่านผู้ชมก็ไปหมักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะในตู้เย็นไว้เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็นำมาทอดในน้ำมันที่ร้อนนะคะ ไก่จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะให้น้ำมันที่ร้อน แล้วเราก็มาทำน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มของเราก็พริก พริกขี้หนูจินดาแล้วก็น้ำตาลทราย ชูรสรสดีน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะใส่อะไรเกลือตัดไปหน่อยก็ได้นะคะลูกค้า ก็จะอร่อยนะคะอย่าลืม เติมรสหวาน รสหวานเปรี้ยว เค็มนำนะคะเพราะว่าเป็นน้ำจิ้มไก่มันต้องอร่อย ไก่ของเราก็จะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ อร่อยทุกคำเลยค่ะคุณลูกค้าลองไปทำดูนะคะ ส่วนผสมมากน้อยตามแต่ค่ะลูกค้า ถ้าซื้อมาหนึ่งกิโลก็ ใส่อย่างละสองช้อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ